วิเคราะห์บอลเต็งกับ Daddy WorldSport วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ที่ หนึ่ง โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กพบกับคิมานอกจากสกอตแลนด์ คิกออฟเที่ยงคืนตรงคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันในเวทียุโรปนี้ โคเปนเฮเกนคาดว่าเล่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม นักเตะเจ็บ เจ็ดราย การเล่นเกมเหย้าที่ดุดัน นักเตะสำคัญวิลเลียมเคมลูคัสเลอราเกอร์ กองกลางตัวรุกเควินดิก ปีกที่มีความเร็วกาเบรียลเปเรล่า เดนิสวาโรยืนหลังมีความแข็งแกร่งทั้งในเกมรุกและในเกมรับโคเปนเฮเกนห้านัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนคิมานอกคาดว่าเล่นด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นักเตะเจ็บหนึ่งราย เน้นเกมรับที่เหนียวแน่นและการโต้กลับที่รวดเร็ว แดนนี่อาร์มสตรองปีกที่มีความเร็วสร้างสรรค์โอกาสจากริมเส้น คลายวาเซล กองหน้าที่ที่เป็นหัวใจหลักในเกมรุก เดวินวัตสัน แบรนไรออน กองกลางตัวตัดเกมและคุมจังหวะเกม คิมานอก ห้า นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม มุมมองโคเปนเฮเกนมีนักเตะเจ็บอยู่บ้าง แต่นักเตะตัวหลักอยู่ในสภาพที่ดีการเล่นในบ้านถือเป็นข้อได้เปรียบใหญ่สำหรับพวกเขา คิมานอกต้องเผชิญกับความท้าทายในการเล่นนอกบ้าน การเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างโคโคเปนเฮเกนอาจทำให้พวกเขาต้องเตรียมตัวอย่างหนัก เรทที่ออกมามองไปที่โคเปนเฮเกน ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ที่สอง เชลซีจากอังกฤษพบกับเซอร์เวสจากสวิตเซอร์แลนด์ คิกออฟตีสองคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันในเวทียุโรปเช่นกัน เชลซีคาดว่าเล่นด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นักเตะเจ็บสองราย ทีมมีผู้เล่นคุณภาพสูงมากมาย นักเตะสำคัญโคพาเมอร์ คริสเตียน เอ็นคูคู ที่มีความเร็วและสร้างโอกาสการทำประตู เอนโซ เฟอร์นันเดส ที่คุมจังหวะเกมตัดเกมบอลแดนกลาง นิโคลัสแจ็กสัน ศูนย์หน้าที่มีความสามารถในการจบสกอร์ ทีมนี้มีสไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอลและการโจมตีที่หลากหลาย เชลซี ห้า นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ส่วนเซอร์เวสคาดว่าเล่นด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นักเตะเจ็บหนึ่งราย พิกโทรี คอกเนส กาเอล ออนดูรากองกลางในการสร้างสรรค์เกมคอยตัดบอลและคุมจังหวะในแดนกลางปีกตัวรุก เดเร็ก คูเตซ่า มิโฮสลาฟ สเลวานโนวิช หน้าเป้าใช้เอนโซ คริเวลี่ ทีมมี นักเตะที่มีคุณภาพอยู่ การเล่นที่มีระเบียบวินัยและการป้องกันที่แข็งแกร่ง เซอร์เวส ห้า นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม มุมมองเชลซีด้วยคุณภาพของนักเตะที่เหนือกว่าและประสบการณ์ในเวทียุโรปการเล่นในบ้านทำให้พวกเขามีโอกาสสูงในการคว้าชัย ส่วนเซอร์เวสต้องเจอกับทีมที่มีความแข็งแกร่งและประสบการณ์สูงในเวทียุโรปอย่างเชลซีจะเป็นความท้าทายอย่างมาก เรทที่ออกมามองไปที่เชลซี ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ที่สาม ล็องจากฝรั่งเศสพบกับพานาเทไนกอสจากกรีซคิกออฟตีสองคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันในเวทียุโรปนี้ ล็องคาดว่าเล่นด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นักเตะเจ็บสองรายทีมอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี เดนิเอล ทอมสัน ลูเบน อากิอา มิดฟิลด์ที่สร้างโอกาสและตัดเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เวสลีย์เซ กองหน้าตัวเก่งที่มีความสามารถการจบสกอร์กองหลังที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกันอย่างโจนาธานเกิร์ดิส เควิน ดาโซ การเล่นที่รวดเร็วและการครองบอลที่ดีจะเป็นจุดแข็งของทีม ลอง ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง พานาติไนกอสคาดว่าเล่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม นักเตะเจ็บ สี่ รายมีประสบการณ์สูงในเวทียุโรปแต่ผลงานในช่วงหลังค่อนข้างแผ่ว ทอนนี่วินเฮนา เมเนยา มักซิโมวิชปีกที่มีความเร็วและความสามารถในการสร้างสรรค์เกมลุก เซกามิดฟิลด์ตัวรุกที่คุมจังหวะเกมได้ดี ฟิลิป จูลิซิส กองหน้าที่มีความสามารถในการทำประตู ทีมเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและการโต้กลับอย่างรวดเร็ว พานาติไนกอส ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม แพ้ สอง มุมมองลองจัดทีมที่แข็งแกร่งลงสนามได้ การเล่นในบ้านน่าจะเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับพวกเขา พานาติไนกอสมีความพร้อมในระดับที่ดี อาจต้องพึ่งพาการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและโอกาสจากการเล่นโต้กลับเลทที่ออกมามองไปที่ลองยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ที่สี่ เซนกาเลนจากสวิตเซอร์แลนด์พบกับแท็บซอมสปอร์จากตุรกีคิกออฟตีสองคู่นี้ไม่เคยพบกันในเวทียุโรปนี้เซนกาเลนคาดว่าเล่นด้วยระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นักเตะเจ็บ สี่ ราย ทีมที่มีผลงานที่ดีในลีกภายในประเทศ วิลเลียม กิบเบิร์ต ซาเนก อาโกโร ศูนย์หน้าที่มีความสามารถในการจบสกอร์และเคลื่อนที่ได้ดี ส่วนบาสเตียนโทมากองกลางควบคุมจังหวะเกมและสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม จอสดี้ ควิสติล่ากองหลังที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกันเซนเกแลนห้านัดล่าสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง แถบซานสปอร์คาดว่าเล่นด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ทีมมักทำผลงานได้ดีในระดับทวีป ผู้เล่นที่โดดเด่นของทีม เอดินวิสกาปีกตัวเก่งที่มีความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอล เอนิสบาร์ดี้ มิดฟิลด์ที่สามารถสร้างสรรค์เกมและทำประตูจากแถวสองได้ดี เดนิสดากัสกองหน้าที่หาจังหวะจบสกอร์ได้ดี ทีมนี้มักเล่นเกมลุกที่ดุดันและเน้นการครองบอล แถบซานสปอร์ห้านัดล่าสุดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง มุมมองเซกาแลนทีมมีความพร้อมสูงการเล่นในบ้านน่าจะเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับพวกเขา แถบซานสปอร์น่าจะได้เปรียบเล็กน้อยในด้านคุณภาพของนักเตะและประสบการณ์ในเวทียุโรป เลทที่ออกมามองไปที่แถบซานสปอร์ ทีมในฝันทำกำไรมองไปที่ลอง เชลซี คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับช่อง Daddy WorldSport ขอบคุณครับ